มาดูอะไรนี่ กี่วันแล้ววันนั้นน่ะจุดอะ เลขยังอยู่ ธูปอะไรไม่ปลิวไม่ละลาย อยู่สมบูรณ์ด้วยอะ
ชี้ให้ชัด เลขไหนเด็ด เลขไหนดัง ชี้เลขเด็ด
สวัสดีครับ ช่องชี้เลขเด็ดในคลิปนี้ เราจะพาไปที่วัดโปรยฝนคลอง 11 กันอีกครั้งนะครับ เราจะตามมาดูผู้ที่โชคดีในงวดวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา กับเลข 618 ที่แม่หยกแม่มณี ตะเคียนพี่ตะเคียนน้องแห่งวัดโปรยฝน ที่ให้โชคลาภกันแบบตรงๆ รับทรัพย์เต็มๆ ในวันนี้เราจึงได้เดินทางมาที่วัดเพื่อนำของมาแก้บนให้กับเจ้าแม่ นั่นคือชุดไทยที่เจ้าแม่ชอบ ซึ่งดูได้จากจำนวนชุดที่แขวนไว้สิครับ ว่ามันมีมากมายขนาดไหน และสิ่งที่พิเศษสุดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ชุดโกโกวาที่เป็นที่ฮือฮากันมากในช่วงนี้ครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
สิ่งที่ทำให้ทีมงานประหลาดใจมากที่สุดนั่นก็คือธูปตัวเลข 816 ที่ทีมงานได้จุดขอไปเมื่อวันที่ 30 ก่อนวันหวยออก ยังคงอยู่ในสภาพเดิมถึงจะผ่านมา 4-5 วันแล้วก็ตาม ซึ่งในช่วงดังกล่าวก็มีฝนตกลงมาด้วย และกระถางธูปก็ไม่ได้อยู่ในที่ร่ม สร้างความประหลาดใจให้กับทีมงานเป็นอย่างมากครับ
มาดูอะไรนี่ กี่วันแล้ววันนั้นน่ะจุดอ่ะ เลขยังอยู่ ธูปอะไรไม่ปลิวไม่ละลาย อยู่สมบูรณ์ด้วยอ่ะ
ส่วนเลขเด็ดในงวดวันที่ 16 เมษายนนี้ แม่หยกแม่มณีจะให้เลขอะไร อดใจรอกันนิดนึงนะครับ รับรองว่ามีแน่นอนครับ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ครับ จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดจากแม่หยกและแม่มณีตะเคียนคู่แห่งวัดโปรยฝนครับ รับรองว่าแม่ๆทั้งสองเนี่ยชี้เลขเด็ดแน่นอนครับ เข้าแล้ว2งวด งวดที่ 3 ยังไงก็ต้องตามมาครับ
ชี้ให้ชัด เลขไหนเด็ด เลขไหนดัง ชี้เลขเด็ด